ครับสวัสดีครับผม สวัสดีแอดมินและสมาชิกทุกท่านครับ ครับมาดูเล่มที่2นะครับ วันนี้ ยังเป็นมีดเหล็กแหนบด้ามไม้พยูงเหมือนเดิมนะครับผม ครับเป็นมีดแหลมทรงใบข้าวนะครับทิ้งผิวไฟครึ่งเล่มนะครับผม ครับมีดเล่มนี้นะครับ ใบยาว12นิ้วนะครับผม ด้ามยาว 6.4 นิ้วนะครับ6 นิ้วครึ่งนะครับผม สันหนา6 มิลนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ใบมีดกว้างสุด 1.65 นิ้วนะครับ เกือบ 1.7 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่620 กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับผม ครับมาทดสอบความคมกันครับ มาทดสอบกับไม้ไผ่นะครับผม ครับผมเป็นไม้ไผ่แก่นะครับผม ครับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อากาศค่อนข้างจะชื้นนะครับฝนตกครับหลังฝนตก ครับผมยังรักษาคมไม่ได้ดีนะครับฟันไม้ไผ่นะครับผม ครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจ มีดใช้งานหนักได้นะครับผม ใช้ทำครัวทำกับ